สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารพระเครื่องและราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับ จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรยังไงฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกสำหรับวันนี้ครับ พระสมเด็จฐานขาโต๊ะหลังหนุมานเชิญธงหลวงปู่หนู ปี 2516 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,000 จนถึง 1,700 บาทครับ รายการต่อไปครับ พระผงสุพรรณวัดพระธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อสุดปลุกเสกที่ประเทศอินเดียนะครับ ปี 2518 มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 500 จนถึง 1,200 บาทครับ รายการต่อไปครับ รูปเหมือนปั๊มพิมพ์หน้าหนุ่มอุดกิ่งหลวงพ่อขอมปี 2505 เนื้อทองเหลือง มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 500 จนถึง 1,300 บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญพระพิฆเนศหลวงปู่ชื้นปี 2545 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 2,000 จนถึง 4,000 บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญนั่งเสือข้างพญานาคหลวงพ่อสมชายปี 2521 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 400 จนถึง 800 บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผายปี 2518 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 400 จนถึง 1,000 บาทครับ รายการต่อไปครับ พระสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อแดงปี 2516 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 700 จนถึง 1,600 บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อไปปี 2519 เนื้อกระไหลเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 700 จนถึง 1,500 บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อเต๋คงทอง เนื้อทองแดงกระไหลเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 600 จนถึง 1,200 บาทครับ รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ พระผงหลวงปู่นาคพิมพ์เทวดาสามเหลี่ยมข้างกนก ปี 2495 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 900 จนถึง 1,500 บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็ราคาที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันไม่มากก็น้อยนะครับคลิปหน้าจะมีพระหลวงพ่ออะไรพระอะไรเนื้ออะไรบ้างยังไงฝากทุกท่านติดตามชมด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระเครื่อง3มิติของเราไว้ด้วยนะครับ